วันนี้ผมจะนำคุณผู้ชมไป เดินชมนะครับว่าป่าที่ปลูกใหม่นี้สภาพเป็นยังไงบ้างนะครับ ป่าที่คุณผู้ชมกำลังเห็นอยู่ในขณะนี้นะครับ ส่วนใหญ่แล้วจะเป็นต้นยางนานะครับ ระยะในการปลูกนะครับ ผมวัดดูแล้วนะครับ สองเมตรคูณสองเมตรนะครับ โซนนี้จะเป็นโซนต้นยางนานะครับ แต่ไม่ได้หมายความว่านะครับ ทุกพื้นที่จะมีแต่เฉพาะต้นยางนานะครับ นะครับ อย่างสังเกตตัวนี้นะครับ สามต้นนี้นะครับ จะเป็นต้นแดงนะครับ หนึ่ง สอง และสามนะครับ นี่ด้วยนะครับ ต้นแดงนะครับ เขาก็จะโตของเขานะครับ ยืดหาแสงนะครับ ฉะนั้นลำต้นเขาจึงตรงมากนะครับ คือต้นแดงนะครับ ล้อมรอบด้วยต้นยางนานะครับ นี่คือป่าที่เกิดจาก ฝีมือการปลูกของมนุษย์นะครับ โอ้ไม่ใช่แค่สามต้นแล้วสิครับ ฝั่งนู้นนี่เป็นเป็นแดงทั้งหมดเลยนะครับโซนนู้นนะครับ อันนี้ก็แดงนะครับ ต้นแดงอ่า อันนี้เราจะไปดูกันนะครับ อ๋อ น่าจะมีการปลูกเป็นแถวนะครับ อันนี้แถวต้นแดงครับ ลายล้อมด้วยต้นยางนานะครับ อ่า คือความน่าสนใจนะครับ ระยะ สองเมตรคูณสองเมตรเนี่ยก็ถือว่าเป็นระยะที่ต้นไม้เขาสามารถเติบโตได้นะครับนี่นะครับ ลำต้นเขาก็จะ ไม่ได้ถือว่าเล็กเลยนะครับเดี๋ยวผมจะเอามือผมไปทาบให้ดูนะครับ อันนี้จะเป็นต้นยางนานะครับ นี่นะครับ ผมไม่ได้สืบข้อมูลมาชัดเจนนะครับว่าเขา ปลูกมาแล้วกี่ปีนะครับ แต่ผมเนี่ยเดินทาง บนถนนเส้นที่ผ่านมาเนี่ยประจำนะครับ ประมาณไม่ต่ำกว่าห้าปีนะครับ ต้นไม้เหล่านี้นะครับ ห้าปีถึงสิบปีอยู่ช่วงประมาณนี้แหละนะครับ ไม่ทราบปีเนี่ยชัดนะครับ โซนนี้จะเป็นโซนต้นยางนานะครับ และต้นแดงนะครับ ต้นแดงนี่สวยเลยนะครับ ฝั่งนู้นก็จะเป็นบ้านของชาวบ้านนะครับ ซึ่งมีพื้นที่ติดอยู่กับป่านะครับ นะครับ ตอนนี้นะครับ เวลาประมาณสักบ่ายสองนะครับ อากาศเย็นมากนะครับ ข้างในเนี่ยนะครับ แต่ว่าข้างนอกนี่ออกไปไม่ได้เลยนะครับ เมื่อกี้นี่ก่อนออกมานี่ผมนั่งอยู่ในบ้านนะครับ อากาศอย่างอย่างร้อนเลยนะครับ นะครับ นี่เราไปดูโซนที่ปลูกไม้ชนิดอื่นนะครับ นอกจากต้นยางนากับต้นแดงนะครับ นะครับ เป็นต้นพะยอมนะครับ กลุ่มนี้นะครับ เป็นต้นพะยอมนะครับ พะยอมนี่เป็นไม้ที่ สามารถใช้ประโยชน์ได้เยอะเลยนะครับ เขาเป็นไม้เนื้อแข็งนะครับสมัยก่อนนี่ไม้พะยอมนี่ ถูกนำไปสร้างเป็น หมอนรถไฟเลยนะครับ เขาไม่ผุง่ายนะครับปลวกก็ไม่ค่อยกินเท่าไหร่นะครับ ต้นนี้นะครับเป็นต้นกฐินเทพานะครับ จากการดูแนวเนี่ยนะครับไม่น่าจะเป็นต้นไม้ที่ปลูก น่าจะเป็นต้นไม้ที่ เกิดจากการ เกิดเองนะครับ นี่ครับ ต้นกฐินนรงค์ก็มีนะครับด้านหน้าของเราเนี่ยนะครับต้นกฐินนรงค์นะครับ นี่ครับ พวกกฐินนรงค์กฐินเทพานี่จะโตเร็วนะครับเป็นไม้บุกรุกเลยนะครับ ฝั่งนู้นก็จะมีอีกหลายประเภทเลยนะครับ จะเป็นป่าหญ้าคานะครับ หญ้าคานี่ไม่ต้องห่วงครับพอวันหนึ่งที่ต้นไม้เขาโตนะครับ เขาก็จะบังแดดนะครับพวกหญ้าต่างๆเขาก็จะตายไปหมดเองนะครับ ตอนนี้นะครับต้นไม้ยังไม่โตนะครับหญ้าคาอยู่ได้ยังอยู่ได้อยู่นะครับ นะครับ จะมีหลากหลายชนิดเลยนะครับต้นไม้นะครับ มีต้นอะลางนะครับต้นอะลางเนี่ยเกิดเองครับ ถ้าไม่ได้ทำลายเขาเขาก็จะโตขึ้นนะครับ เดี๋ยวจะพาคุณผู้ชมไปดูโซนฝั่งนู้นนะครับ ตรงนี้นะครับยังเป็นโล่งๆอยู่แสดงว่ามันมีการตายนะครับ อาจจะมีการตาย อ่ะส่วนนี้จะมีต้นมะฮอกกานีนะครับ มีหลายต้นนะครับเป็นแถวนะครับฝั่งนู้น กฐินนรงค์นี่ น่าจะเกิดเองนะครับนี่ เนี่ยเห็นไหมครับ เนี่ย ดูจากร่องรอยแล้วเนี่ยนะครับ ตรงนี้นะครับเป็นต้นมะฮอกกานีที่ปลูกนะครับ กฐินนรงค์เนี่ย น่าจะ เกิดในระยะเวลาหลังจากต้นมะฮอกกานีถูกปลูกหรือไม่งั้นก็เวลาใกล้กันนะครับ แต่ดูต้นเขาสิครับต้นเขาจะโตนะครับ โต มากๆเลยนะครับโตเร็วนะเป็นไม้โตเร็วนะครับ แต่ก็เป็นไม้ที่มีอายุ ไม่ยาวนานเท่าเพื่อนนะครับ นี่นะครับจะเป็นโซนมะฮอกกานีนะครับ โซนนี้ครับ ก็จะมีรูหนูด้วยนะครับ เป็นหนูพุกนะครับ นี่นะครับเดี๋ยว ถ้าชาวบ้านรู้นี่คงจะมาดักนะครับ หนูพุกป่านี่ ชาวบ้านเขาก็จะจับไปกินได้นะครับ ต้นแดงล้มมานะครับ นะครับนี่คือป่าปลูกนะครับทีนี้นะครับ ป่าปลูกนี่มันจะสิ้นสุดอยู่ตรง ถึงบริเวณเขตนี้นะครับ นี่นะครับ จะมี ต้นเสาอยู่นะครับ